มีอาการหรือว่ามีประวัติ
เข้าไม่ได้
ก็สามารถนะฮะ
รู้หรือเปล่า
ไปตรวจเชื้อ
รู้หรือเปล่าว่าเข้าไม่ได้อะ
ได้ฟรีนะครับจากโรงพยาบาลทุกแห่ง
หัวมันติดอะ
ทั้งรัฐและเอกชน ขณะที่เมื่อคืนที่ผ่านมาครับเฟซบุ๊ก
เอาอะไรลูก
ธรรมศาสตร์ทูเดย์ครับ
อะไรครับลูก
ได้แจ้งข้อมูลจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปทุมธานีว่า
หือ หูเน่าอีกแล้วหูเน่าเป็นหมาหูเน่าอีกแล้วเหรอครับลูก
มีผู้มาปฏิบัติงานเป็นนักวิจัยนะครับ ที่สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติติดเชื้อโควิดไปหนึ่งคนครับ
เป็นหมาหูเน่าอีกแล้ ว
โดยมาปฏิบัติงานเมื่อวันที่สิบหกถึง
แม่ล้างหูทายาให้แล้วนะครับแม่ล้างหู
สิบเจ็ดธันวาคม แล้วก็กลับมามีอาการป่วยนะครับในวันที่สิบเจ็ดธันวาคม
ทายาให้แล้วขอให้หายนะเดี๋ยวก็หายนะครับลูก
ก่อนที่จะตรวจพบเชื้อทำให้วันนี้ครับมีการประกาศปิดพื้นที่อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยไปแล้วทั้งหมดในสามวันนะฮะตั้งแต่วันที่
คนเก่ง คนเก่ง
ยี่สิบสอง
ทำหน้า
ถึงยี่สิบสี่ ธันวาคมครับ
ใส่สตรอเบอรี่ไม่ได้ใส่สตรอเบอรี่แล้วถอดออกได้
สถานการณ์ของโควิดสิบเก้าที่สมุทรสาครตัวเลขของผู้ติดเชื้อ
ก็เลยต้องใส่ลำโพงเป็นไงล่ะ
ที่หยุดนะคะตอนนี้ผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบสาม รายค่ะ ให้ดูภาพนี้เป็นภาพที่การเคหะเอื้ออาทรท่าจีน วันนี้ก็มีรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานสองคัน
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปมีตังนะคะเนื่องจาก
ไปตั้งจุดให้บริการค่ะ
มีตังนอนทั้งวันเลยใช่ไหม
มีผู้ใช้แรงงานมีครอบครัวที่อยู่อาศัยในบ้านเอื้ออาทรท่าจีนด้วยรอสอบถามเป็นจำนวนมาก
นอนทั้งวันเลยไม่ทำอะไรเลยโอ้ไม่ใช่เอา <laughs> นอนทั้งวันเลยไม่ทำอะไรเลย
ถ้าดูจากภาพระยะทางกว่าสอง
ใช่ไหม
กิโลนะคะ
ใช่ไหมครับลูก
ที่บ้านเอื้ออาทรท่าจีนแห่งนี้มีแรงงานต่างด้าวพักอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ
จะไปไหนจะหนี
เป้าหมายในการตรวจวันนี้ก็คือ
มีตังจะหนีเข้า
สองพันห้าร้อยราย
ใต้เตียงแต่หนีไม่ได้
นอกจากนี้ค่ะยังมีบุคคลภายนอกที่ต้องการจะตรวจหาเชื้อด้วยนะคะ
เพราะว่ามีลำโพง ใช่ไหมครับ
เจ้าหน้าที่ก็พร้อมอำนวยความสะดวกค่ะ จัดรถคัดแยกออกมาเลยนะคะ ระหว่างคนที่อยู่ในบ้านเอื้ออาทรกับคนภายนอกที่อยากจะขอตรวจด้วย เจ้าหน้าที่มีการประเมินสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง ถ้ามีแนวโน้มว่าจะบริการไม่ทันก็จะมีการเสริมรถตรวจเข้าไปในพื้นที่
ขอบคุณที่ติดตามคลิปมีตังนะคร
ที่บ้านเอื้ออาทรัท่าจีนแห่งนี้
บ